สวัสดีค่ะอาจารย์หนึ่งเราสองคน ปูและtukta มีอะไรบางอย่างอยากมอบให้เธอ ก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมากมายแต่ฉันว่ามันก็มีความหมายดีนะ อ่ะปูนเธอ
มีความสุขมากๆนะคะ
ฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร จนฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ แต่จริงนะตั้งแต่ที่เราได้พบเจอวันไหนปูน
วันที่6 ธันวา
เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหร่ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่ามันเป็นได้อย่างไร
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี
กลายเป็นวันที่มีความหมาย
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้ไม่นานจะนานสักเพียงใด จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก
ยิ่งรักเธอหมดใจ
เสียมาก
เสียไหมคะเสียไหมนะคะ ก็คงไม่มีอะไรมอบให้ นะคะเพื่อน สาวนะนอกจากความจริงใจแล้วก็ความรักที่เรามีให้กันตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา
ใช่
1 ปีก็คือครบแล้วนะคะ1 ปี1 ปีนี้ก็วันที่6 ธันวาคมแต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของนางก็ขออวยพรวันเกิดให้นางด้วยนะคะ
เราพบกันวันที่6 ธันวาแต่ว่าวันเกิดของชีเนี่ย
วันที่
2 ธันวา
วันที่2
มิโพค่ะ
2นะนาง
ไม่ก็ขอสอง
อ๋อนางจะขอเบิ้ลตลอด ก็ไม่มีอะไรมากก็จะขอมอบเพลงหนึ่งเพลงเพลงนี้แล้วก็รวมถึงเหล่าบรรดาเซเลบผู้ชายในสังกัดของเธอ มารวบรวมไว้ในวิดีโอคลิปนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนคงมีความสุขที่ได้เจอผู้ชายมากหน้าหลายตาก็ขออวยพรให้ขอให้เพื่อนไม่เป็นเอดส์ตายนะคะ
เอาใจช่วยค่ะ
แรงมากเลยค่ะแรงมาก
โอเคเนาะอาจารย์ปูมีอะไรพูดไหมคะ
ก็มีนะคะก็เนื่องจากในวันนี้นะคะเป็นวันเกิด ก็คือจะบอกว่ามีความสุข ทุกวันคือเป็นความสุขของหนู ที่ได้รู้จักพี่แล้วก็
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอด
รักอาจารย์ ชอบเจ๊อะ มีความสุขสวยนะเจ๊ เจ๊ครับ น่ารักเวอร์ เลิศเลิศเลิศ กูเป็นเกย์มีแล้วครับ
เล็กมาก
โอเคอ่ะ birthday ครับ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มี
เลิศนะเจ๊ Birthday ครับเซ็กซี่มาก ผมก็ตุ๊ด พี่ยังโสด
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ